ฟ้าเปิดแล้วแจ้งสว่างแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่มีฝนดอกบาดนี่ นะ เมืองท้องฟ้าเนี่ยพี่น้อง บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าไข่เนาะ อ่าเป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมาจมว่าฝนหลายไปยากมายากไข่เนาะ อ่าเป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมาจมว่าฝนหลายไปยากมายากคือกำลังแจ้งมาแจ้งมาค่ะ วันขึ้นเดือน วันคืนเดือน เคลื่อนไปเหมือนโกหกเนาะเพื่อนๆ คือขี้ตัวนี่ หมู่บ้านนี่แป๊บเดียว มื้อนี้ตื่นมาเป็นมื้อเช้าเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆยามมื้อเช้าค่ะแจ้งแล้วมื้อนี้ ขีตะเว้นกำลังขึ้นค่ะฟ้าเปิดแล้วค่ะมื้อนี้ไเนาะ อ่าเป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมาจมว่าฝนหลายไปยากมายากเพิ่นว่าคันนกนกอันนี้ก้อยมันสิ มันสิเบิดฝนเพิ่นว่า ฟ้าเปิดแล้วแจ้งสว่างแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่มีฝนดอกบาดนี่ นะ เมืองท้องฟ้าเนี่ยพี่น้อง ไก่ก็ลงจากค้อนแล้วค่ะพี่น้อง หันเกิกเกกเกกอยู่มันก็สิลงมาหากินเนาะ ไปไปทำมาหากินเพราะว่า นกเขามัน นกอันอีหยังล่ะนกนกเข้าน่ะมันก่อยแล้วกรอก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 แล้วเนี่ยตอนดึกๆน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นประมาณนี้ละจ้า กำลังเบยขึ้นเบยกูจังสีละค่ะ แต่เช้าจังสีละตะเว้นกำลังขึ้นค่ะ ฟ้ากำลังแจ้งค่ะพี่น้อง ฮ้อนเป็นฮ้อนแหละ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องฮ้อนเนี่ย ขั้นแดดละก็เว้ยไอ้เนาะ อ่าเป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมาจมว่าฝนหลายไปยากมายาก บาดนี้มันสีแรงเลยพี่น้อง มันสีเบิดฝนค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าตูจังสีละค่ะ แต่เช้าจังสีละตะเว้นกำลังขึ้นค่ะ ฟ้ากำลังแจ้งค่ะพี่น้อง เพราะว่า นกเขามัน นกอันอีหยังล่ะนกนกเข้าน่ะมันก่อยแล้วกรอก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 แล้วเนี่ยตอนดึกๆน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่น ฮ้อนเป็นฮ้อนแหละ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องฮ้อนเนี่ย ขั้นแดดละก็เว้ยไอ้เนาะ อ่าเป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมาจมว่าฝนหลายไปยากมายากกินคือคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อีหยังก็ได้ ไก่ก็ลงจากค้อนแล้วค่ะพี่น้อง หันเกิกเกกเกกอยู่มันก็สิลงมาหากินเนาะ ไปไปทำมาหากิน มื้อนี้เป็นเสาร์วันอันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสาร์วันอังคารจ้า ฮ้อนเป็นฮ้อนแหละ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องฮ้อนเนี่ย ขั้นแดดละก็เว้ย บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะเพราะว่า นกเขามัน นกอันอีหยังล่ะนกนกเข้าน่ะมันก่อยแล้วกรอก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 แล้วยามตอนดึกๆน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเพราะว่า นกเขามัน นกอันอีหยังล่ะนกนกเข้าน่ะมันก่อยแล้วกรอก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 แล้วยามตอนดึกๆน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังแจ้งมาแจ้งมาค่ะ วันคืนเดือน วันคืนเดือน เกี่ยงไปลายเลยนับมือมันสีห่อนเลยบาทนี้ <laughs> อย่าอวดควนพี่น้อง เบิดฝนแล้วละ เคลื่อนไปเหมือนโกหกเนาะเพื่อนๆ คือขี่ตัวนี่ หมู่บ้านนี่แป๊บเดียว มื้อนี้ตื่นมาเป็นมื้อเช้าเลยพี่น้องเกี่ยงไปลายเลยนับมือมันสีห่อนเลยบาทนี้ <laughs> อย่าอวดควนพี่น้อง เบิดฝนแล้วละ อ่าประมาณนี้ละจ้า กำลังเบยขึ้นเบย บาทนี้มันสีแรงเลยพี่น้อง มันสีเบิดฝนค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าตู้เลยอัปเดตมาให้เพื่อนๆเบิ่งยามมื้อเช้าค่ะ ฮ้อนเป็นฮ้อนแหละ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องฮ้อนเนี่ย ขั้นแดดละก็เว้ยคือกำลังแจ้งมาแจ้งมาค่ะ วันคืนเดือน วันคืนเดือน ฟ้าเปิดแล้วแจ้งสว่างแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่มีฝนดอกบาทนี่ นะ เมืองทองฟ้าเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้เป็นเสาร์วันอันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสาร์วันอังคารจ้า ตะเว้นขึ้นแล้วค่ะ ฟ้าแดง จึงคืงเลยมื้อนี้ บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ ไก่ก็ลงจากค้อนแล้วค่ะพี่น้อง หันเกิกเกกเกกอยู่มันก็สิลงมาหากินเนาะ ไปไปทำมาหากิน บาดนี้มันสีแรงเลยพี่น้อง มันสีเบิดฝนค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าตุเคลื่อนไปเหมือนโกหกเนาะเพื่อนๆ คือขี้ตัวนี่ หมู่บ้านนี่แป๊บเดียว มื้อนี้ตื่นมาเป็นมื้อเช้าเลยพี่น้องเนาะ อ่า เป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมา จมว่าฝนหลายไปยากมายาก บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะกินคือคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อีหยังก็ได้ ไอ้เนาะ อ่า เป็นจังไรก็ว่าบ่สร้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันฝนมา จมว่าฝนหลายไปยากมายาก เคลื่อนไปเหมือนโกหกเนาะเพื่อนๆ คือขี้ตัวนี่ หมู่บ้านนี่แป๊บเดียว มื้อนี้ตื่นมาเป็นมื้อเช้าเลยพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าวันอันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเช้าวันอังคารจ้า เลยอัปเดตมาให้เพื่อนๆเบิ่งยามมื้อเช้าค่ะ ตะเว้นขึ้นแล้วค่ะ ฟ้าแดง จึงครึงเลยมื้อนี้ปูจังสีละค่ะ แต่เช้าจังสีละตะเว้นกำลังขึ้นค่ะ ฟ้ากำลังแจ้งค่ะพี่น้อง เกี่ยงไปลายเลยนับมือมันสีห่อนเลยบาทนี้ <laughs> อย่าอวดควนพี่น้อง เบิดฝนแล้วละ คือกำลังแจ้งมาแจ้งมาค่ะ วันขึ้นเดือน วันคืนเดือน ฟ้าเปิดแล้วแจ้งสว่างแล้วค่ะพี่น้อง คือสิบ่มีฝนดอกบาทนี่ พูนะ เมืองท้องฟ้าเนี่ยพี่น้อง บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยามมื้อเช้าค่ะ แจ้งแล้วมื้อนี้ ขีตะเว้นกำลังขึ้นค่ะฟ้าเปิดแล้วค่ะมื้อนี้เกี่ยงไปลายเลยนับมือมันสีห่อนเลยบาทนี้ <laughs> อย่าอวดควนพี่น้อง เบิดฝนแล้วละ บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันอันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเช้าวันอังคารจ้า สวยไหมคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว้นขึ้นแล้วค่ะ ฟ้าแดง จึงคืงเลยมื้อนี้ บ่ได้เป็นตะเบิงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าไข่เนาะ